สวัสดีครับ พบกับช่อง NATTAMIG Soccer Review กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา Unbox Review เปิดกล่องรองเท้า จากค่าย Adidas ใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Adidas Copa Sense Plus FG นะครับ ซึ่งตัวนี้เพิ่งเปิดตัว Pre-launch ไปที่อาริฟุตบอลนะครับ ก็ส่วนวางขายเป็นทางการเนี่ยวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Copa Sense Plus FG นะครับ ไซส์ที่นำมารีวิวคือ 10 US 9.5 UK 280 JP นะครับ 28 เซนติเมตรนะครับ คู่นี้ รูปร่างกล่องภายนอกนะครับ ก็จะมีริ้วคลื่นนะครับ เป็นริ้วนะครับ เพื่อให้เห็นว่าตัวนี้มีความ sense ตัวนี้ก็คือความอ่อนไหว ความพลิ้วไหวนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่ม unbox review กันเลยนะครับ กล่องนะครับ กล่องจะเป็นตัวกล่องลิ้นชักนะครับ ตามสไตล์ของตัวรองเท้าตัวโคตรท็อปนะครับของ Adidas นะครับ กล่องลิ้นชัก ข้างในกล่องนะครับ ก็มีกระดาษแก้วนะครับ มีตัวรองเท้านะครับ แล้วก็ใบ Certification นะครับ แล้วก็ถุงผ้านะครับ ถุงผ้าก็สกรีนคำว่าโคปานะครับ ก็ปกติจากตัวโคตรท็อปทั่วไปนะครับ เรามาดูตัวรองเท้านะครับ อันนี้ ตัวรองเท้านะครับ ก็จะมี upper นะครับ upper จะเป็นส่วนผสมระหว่างตัวผ้านะครับ fluoro skin นะครับ กับหนังจิงโจ้นะครับ หนังจิงโจ้ตัวนี้จะมีบริเวณ upper บริเวณนี้นะครับ ที่มีขอบ นอกนั้นจะเป็น fluoro skin นะครับ ตรงนี้มีแค่นี้นะครับ จะมีขอบระบุไว้ตรงนี้เป็นหนังจิงโจ้นะครับมีสติกเกอร์ติดระบุไว้นะครับว่าพื้นที่เป็นโครเมียมเนี่ยครับระวังการลอกล่อนนะครับ ก็ปกติใช้งานไปปกติก็จะมีการลอกล่อนได้ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะครับ ตัวรองเท้านะครับ สวยงามหรูหรามากนะครับอันนี้ให้เห็นนะครับ ตัวโลโก้ Adidas นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความเก๋ขึ้นนะครับ มาอยู่ที่ส้นเป็น3ขีดแนวตั้งนะครับ อันนี้สวยงามนะครับนี่ข้างขวานะครับข้างขวา สวยงามนะครับ ตัวเจ้าตัว Sense เนี่ยครับจะมี มาพร้อมกับ 5 เทคโนโลยีใหม่นะครับ นั่นก็คือตัว Sense Pod นะครับ Sense Pod Sense Pod นะครับ Sense Pod คืออะไร Sense Pod คือ ทาง Adidas เนี่ยได้ทำการลดช่องว่างระหว่างตัวรองเท้าและเท้านะครับ ตัวรองเท้าและเท้า เพื่อให้เกิดความ กระชับมากขึ้นนะครับ แล้วก็ บริเวณ เนี่ยครับ Sense Pod บริเวณข้อเท้านะครับร้อยหวายนะครับ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บ นะครับของ การใช้งานนะครับ ซึ่งลักษณะการแนบตรงระหว่างตัว ส้นเท้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัว X Ghosted นะครับ ที่ทำให้แนบชิดกับตัวข้อเท้าเรามากที่สุดนะครับ ต่อมาเทคโนโลยีที่2นะครับคือ Touch Pod นะครับ Touch Pod นะครับ ด้านนี้จะเห็นได้ชัดนะครับ คือ จะมีโฟมบุนะครับในระหว่าง Philo Skin ในระหว่างของตัวหนังจิงโจ้นะครับ K Leather เนี่ยจะมีโฟม บุไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในการสัมผัสบอลให้นุ่มนวลขึ้นนะครับ นี่คือ Touch Pod นะครับ ต่อมานะครับอีกหนึ่งเทคโนโลยีก็คือตัว Soft Stud นะครับ Soft Stud นะครับ ชุดปุ่มบริเวณกลางฝ่าเท้าเนี่ยครับ จะมีเป็นเหมือนลักษณะฟันกระต่ายเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะทำให้ตรงเนี้ย ยืดหยุ่นกับปุ่มอื่นๆนะครับทำให้ ลดแรงกระแทกของ ลูกบอลนะครับลดแรงกระแทกของลูกบอลเมื่อมีการเล่นด้วยฝ่าเท้านะครับ อาจจะคลึงบอลหรือว่าจับบอลด้วยฝ่าเท้านะครับ ต่อมา เทคโนโลยีที่ 4 คือ Sense Frame นะครับ Sense Frame Sense Frame นะครับชุดพื้นออกแบบใหม่หมดเลยเป็นมีทั้งหมด 12 ปุ่มนะครับ เป็นลักษณะ ทรงกึ่งพระจันทร์เสี้ยวนะครับกึ่งพระจันทร์เสี้ยวนะครับ เป็นชุดปุ่มใหม่นะครับ ต่อมานะครับอีกหนึ่งเทคโนโลยีก็คือ Philo Skin นะครับ Philo Skin เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัว 19 พัท20 พัทแล้วล่ะครับ แต่ว่า ตรงเนี้ยก็จะประสานรอยต่อให้ดีกว่าเดิมนะครับ ก็คือลักษณะจะเป็นผืนเดียวกันเลยนะครับ ทั้ง upper นะครับ ระหว่างตัว Philo Skin แล้วก็ตัว K Leather หนังจิงโจ้นะครับ ก็จะเป็น ชิ้นเดียวกันเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือบริเวณข้อเท้านะครับ ข้อเท้าตรงบริเวณสวมใส่เนี่ยครับ จะมีลักษณะตาม รูปทรงของข้อเท้ามนุษย์นะครับ เป็นลักษณะตาม anatomy ของ บริเวณข้อเท้าเรานะครับ ตามหลักกายภาพกายวิภาคนะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดความ กระชับมากขึ้น แล้วก็โอบรับกับบริเวณตาตุ่มของผู้สวมใส่ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เทคโนโลยีหลักๆของ เจ้าตัว Adidas Copa Sense นะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ราคาป้าย 10,000 บาทนะครับ ถ้าในไทยก็จะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ Ari Football Concept แล้วก็ Super Sport นะครับ ก็จะเป็นสาขาใหญ่ๆ เช่น Central World นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ชั่งน้ำหนักเจ้าตัว Adidas Copa Sense Plus กันนะครับ ว่าน้ำหนักของเจ้าเนี่ย น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไซส์280นะครับชั่ง น้ำหนักอยู่ที่ 270 ถึง 71 กรัมนะครับ ต่อข้างก็ประมาณ 540 กรัมต่อคู่นะครับ 540 กรัมต่อคู่ ซึ่งถือว่า ไม่ได้หนัก แล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของ เจ้ารองเท้าหนังนะครับ ที่จะมีน้ำหนักประมาณนึงนะครับ แต่ก็ การสวมใส่เนี่ย ผมบอกเลยว่าเมื่อวานผมได้ลองแล้วของผมเองนะครับ อีกคู่หนึ่ง ก็ ถ้าคนชอบรองเท้าหนังเนี่ย ตัวนี้ให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นหนังที่นุ่มนะครับ แต่มีความกระชับ มีความบางนะครับ การสัมผัสการยิงลูกฟุตบอลเนี่ยครับ ก็ ทำได้ดีนะครับทำได้ดี ลักษณะให้อารมณ์เหมือนกับ Mizuno Beta นะครับ Mizuno Morelia Beta 3 นะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าจะมีความต่างกันเล็กๆน้อยๆกับเจ้าตัว Mizuno นะครับสำหรับตัวนี้ สำหรับผมเองเนี่ย กับการได้ใส่ Copa Gen เนี้ยผมว่าโอเคนะครับ โอเคเลยกับการใช้งานนะครับ เมื่อวาน test ด้วยการลงเล่นฟุตบอลสนามจริง เป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อครึ่งก็2ครึ่งก็1ชั่วโมง ถือว่าโอเคสอบผ่านสำหรับผมนะครับ แล้วก็การแนะนำการเลือกไซส์นะครับ ตัวนี้แนะนำการสวมใส่แบบตรงไซส์นะครับ การสวมใส่แบบตรงไซส์ ก็จะทำให้เกิดความกระชับในการเล่นดีนะครับ ไม่เหลือพื้นที่ว่างจนเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้การ Unbox Review Adidas Copa Sense Plus FG เนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับ Channel เราด้วยนะครับ เราก็จะ หาอุปกรณ์ฟุตบอลรองเท้าฟุตบอลมารีวิวเพิ่มเติมในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ